สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาดูบ่อที่เราปรับปรุงใหม่กัน อันนี้ก็ใช้บ่อเก่าที่ไว้ชำลูกปลา เราจะลองเลี้ยงในระบบน้ำวนดู ว่ามันจะมีผลยังไง ตอนนี้ก็น้ำอาทิตย์หนึ่งแล้ว อันนั้นปลามาลองใส่มีตาย เพราะว่าปลาตักขายทุกวัน บ่อใหญ่เราขายไปแล้วนะฮะ ปิดยอดที่ สี่ร้อยโล ปลานิลกับปลาทับทิมนะ ปลานิลได้ไปสองร้อยห้าสิบโล แล้วก็เหลือเป็นตัวเล็กที่ลอยในบ่อเนี้ย ปลานี่ถ้าตักมันทุกวันมันจะอ่อนแอนะครับ แต่นี้เรามาลองดูระบบน้ำกันสภาพน้ำก็ถือว่ายังใสอยู่ อันนี้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆดูกันเลย ทุกอย่างต้องมีการทดลองครับ อันนี้ไส้กรองเรายังใส่ไม่ครบเนาะ มันก็เป็นไปตามงบประมาณที่เรามี แต่เราก็พยายามทำอยู่ ทำเองหมดแล้วครับ อันนี้ปั๊มใช้ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรนะครับ บ่อเลี้ยงเจ็ดบ่อขนาดสองเมตร คูณสองเมตรห้าสิบ ตั้งใจว่าจะลองเลี้ยงบ่อละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ก็น่าจะได้ น่าจะได้ปลาประมาณ ห้าร้อยโล แต่ปลาโตไวมาก มีลูกปลาเอามาลองชำไว้จากใบมะขามเล็กๆเลย ประมาณ สามพันห้าร้อย ตัว ชำไว้สิบวัน เดี๋ยวเราไปให้ดูกัน และเทียบกับการชำรอบที่แล้วถือว่าไวกว่าเท่าตัว ภายในระยะเวลาสิบวัน หัวจ่ายน้ำในหัวสิบหกมิลนะครับอันนี้เราให้ดูกัน ไม่ถึงสิบวันดีเท่าไหร่ ปลามาวันที่สามสิบเอ็ด สิบวันหรือเปล่า วันนี้วันที่เท่าไหร่ อันนี้บ่อเอาปลามาทดลองปลาใหญ่ว่ามันจะอยู่ได้ไหม ก็โอเค กินอาหารปกติครับ ให้ดูปลากัน นี่ปลาขนาดแค่ ประมาณสิบวันนะครับ โตไวกว่ารอบที่แล้วเยอะมาก มีสะดือบ่อ ที่อยู่ใต้ข้างล่างคอยดูดขี้ปลาแล้วก็มี สกิมเมอร์ ด้านบนสีฟ้าเนี่ยเก็บ พวกฟองอากาศพวกเศษฝุ่นหน้าผิวน้ำ น้ำมันก็เลยดูใสขึ้น อันนี้น้ำหนึ่งอาทิตย์แล้วครับ โอเคมากเลย แต่ของจริงเวลาเลี้ยงก็คือ บ่อละร้อยห้าสิบตัวปลานิล แล้วเราก็จะดูว่าผลมันเป็นยังไงก็ต้องรอระยะเวลาอีกประมาณเดือนหนึ่ง ถึงจะแยกลูกปลาออกไปพอชำไว้ สามพันห้าร้อย ตัวนี่จะแยกลงบ่อใหญ่เนี่ยพันตัว แล้วก็ลงกระชังบ่อดินให้น้าเขาอีกพันตัว มีของพี่ที่ทำงานเขาฝากไว้ด้วย อันนั้นพี่ชายนะครับคอยดูแลเพราะว่าเราทำงานช่วยแม่ ให้เพื่อนๆดูไปเพลินๆครับ แต่น้ำคุณภาพน้ำดีมากนะเราคุมได้ไง ในช่องนี้ผมใส่ทั้ง เกลือสามวันใส่ครั้งหนึ่งเอ่อแร่ธาตุใส่ครั้ง ละอาทิตย์ ก็ใส่เลยใส่ในนี้เลย คุมอยู่ในนี้ที่เดียว แล้วมันไปทุกบ่อเลย ถือว่าจัดการได้ง่ายเลยครับ ปรับปรุงบ่อใหม่เนี่ยก็ใช้งบประมาณเพิ่มไปอีกประมาณ เกือบเกือบสองหมื่น ยังได้ของไม่ครบเลย แต่นี้ก็สั่งทยอยสั่งมาแล้วว่าเงินเดือนออกแล้ว ทยอยสั่งเพิ่มไป นี่ครับมันจะเป็นท่อ ท่อน้ำจากทุกบ่อเลย ทุกบ่อจะเชื่อมเห็นไหมเป็นท่อหนึ่งนิ้วเชื่อมไปสองนิ้วแล้วก็วิ่งเข้ามาบ่อนี้ แล้วก็ออกรูนี้ตอนแรกมันทำรูอย่างนี้ครับน้ำมันไม่ได้ระดับหรือเจาะ ซะเลย ยังไม่ได้แต่งใหม่ ทำเองมันก็จะวุ่นวายอย่างนี้ครับ เราไม่มีประสบการณ์ แต่น้ำถือว่าวิ่งสะดวกครับ ปลายสุดท่อทางด้านนู้นเราจะมีวาล์วปล่อยปล่อยน้ำพวกขี้ปลาอะไรที่มันค้างท่อที่มันออกมาในนี้ไม่หมดเนี่ย มันออกมาในนี้ไม่หมดมันค้างปุ๊บเราปล่อยทิ้งทางปลายนู้นเลย แล้วเราก็เติมน้ำใหม่ในบ่อนี้เอา แต่ผมคิดว่าโอเคนะปลากินอาหารดีแล้วมันโตไวมากเลย เพราะเราคุมพวกใส่แร่ธาตุใส่อะไรได้ไง คุมพวกสีน้ำไม่ใสเดี๋ยวพวกนี้ผมจะเอาอะไรปิดหมดเลยนะไม่ให้แดดมันโดน เพราะเรา ไม่ต้องการให้น้ำมันเขียวมาก โอเคครับถ้าเพื่อนๆติดตาม ก็จะ อัดวิดีโอรายงานผลให้ดูเรื่อยๆ ถ้าประสบความสำเร็จมันก็จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้เลี้ยง ระบบออกนี่เราใช้หัวทรายแทนเลยครับน้ำยังใสปกติ ก็ถือว่าน้ำเราวนเข้าบ่อกองตลอด ยังไงถ้าเพื่อนๆถูกใจก็กดไลค์กดติดตามไว้นะฮะเดี๋ยวจะรายงานผลลงทางช่อง YouTube ของเรา เป็นระยะระยะว่าน้ำเป็นยังไงเจ็ดวันเป็นยังไง สิบห้าวันเป็นยังไง หนึ่งเดือนคุณภาพน้ำเป็นยังไงมีการถ่ายน้ำบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังไงเดี๋ยวเราจะ ทำให้ดูเนาะ โอเคถึงเวลาที่ต้องไป ทำงานแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ